หนู แต่งงานกับแดดไหม ถึงแดดจะไม่มีอะไรเลย จะเป็นคนจนๆที่อยู่ในป่า หาอาหารในป่ากิน ไม่เลิศหรู บ้านหลังเล็กๆ กระต๊อบน้อยๆ มีธรรมชาติเป็นเพื่อน สนใจไปอยู่กับแดดไหม ถึงแดดจะไม่มีอะไรเลยนะ แต่แดดก็สามารถเลี้ยงดูหนูได้นะ ท้องต้องอิ่มทุกมื้อ หนูไม่ต้องเจ็บมือในการทำงาน คอยอยู่บ้าน คอยนั่งน่ารักน่ารัก ยิ้มหวานๆส่งให้แดดพอ เดี๋ยวแดดเลี้ยงหนูเองนะ จะข้าวปลาอาหาร เงินทองที่ใช้ หรือหนูอยากได้อะไร แดดก็จะหามาให้นะคะ ได้โปรด แต่งงานกับแดดไหมคะ แดดรักหนูมากนะ อยากจะอยู่ดูแลหนูไปตลอด ไม่รู้ดีว่าจะอยู่ได้นานมากแค่ไหน เพราะแดดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแดดจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่รู้ๆณ ปัจจุบันตอนนี้ คือแดดรักหนูนะคะ ตัวเล็กของแดด